เพิ่งไปรับมา2 วันหลังจากที่ตีหัวเขา
ก็น่าจะ
จะเอามาอ้างเหรอคะ
ไม่แน่ใจ
หรือยังไง
เหมือนมีใบการันตีว่าคดีนี้ฟรี
หงายการ์ดรอเลย
เจ็บฟรีหรือเปล่า
โอ้ย
พักครู่เดียวฮะ เดี๋ยวช่วงหน้าพาไปแม่สอดจังหวัดตากมีเด็กสาวปริศนาโดนลากมาข่มขืนฆ่า และพฤติการสุดอำมหิต และคนที่ทำให้ข่าวนี้ติดเทรนด์น้องหมา เป็นตัวแรกที่ตีแผ่ข่าวนี้เลยตีแผ่ออกไปกำลังตามล่าคนฆ่าอยู่
ทุกการให้ยิ่งใหญ่เสมอนะคะ ขอเชิญชวนร่วมบริจาคให้กับผู้ป่วยด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราชค่ะ พร้อมรับธงที่ระลึกวันมหิดลได้ที่มูลนิธิศิริราชนะคะ บริจาคได้ทุกวันเลยค่ะ ที่มูลนิธิศิริราช ธนาคารทั่วประเทศ หรือบริจาคออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่เว็บไซต์มหิดลเดย์ค่ะ สแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
แม็กกี้กับอะไรครับ
ชอบกินแม็กกี้กับไก่ย่าง
หยอกแม็กกี้กับไก่ย่างร้อน
แม่แม็กกี้ หอมหอม
ๆแม็กกี้กับไก่ย่างเข้ากันสุดๆ
แม็กกี้กินกับอะไรก็อร่อย
หอม อร่อยต้องแม็กกี้
แม็กกี้แม็กกี้
ร้อน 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 ได้เวลาสู้ร้อน เสียงใครอะเย็นเย็น เครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยงจากสมุนไพร 12 ชนิด ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดสู้ด้วย เย็นเย็น
PPTV จะพาลุยสวนชวนบุกฟาร์มกับชาคริตแย้มนามในรายการคริตมาแล้ว
คริตมาแล้วจ้า
อาชีพเกษตรสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้
18 ล้านตัวนี้ใช่ตัวนั้นไหมจิ้งหรีดสู่นวัตกรรมโปรไบโอติกส่งออกระดับโลก
ไปสำรวจโลกของเกษตรยุคใหม่ สร้างรายได้ยังไงให้ปัง
ในความคิดต่างเขาเลือกที่จะมาปลูกสับปะรดแตงโม มันคือแตงโมหรือมันคือสับปะรดหรือมันทำไมมันถึงเป็นแตงโม งงเลยดิ
เล่าไอเดียการทำธุรกิจที่ผ่านการคิดมาแล้ว
และใครที่อยากจะเรียนรู้หรืออยากทำธุรกิจขึ้นมาเหมือนผม ที่นี่เขารับสอนฟรีด้วย
ฟังวิธีคิดดูวิธีทำกับรายการคริตมาแล้ว ทุกวันอาทิตย์ 10โมง20 นาทีเริ่ม 2 มีนาคมนี้
คอนเนตโต้วานิลา ไอศครีมวานิลาเนียนนุ่ม top ด้วยช็อกโกแลตและถั่ว เพิ่มท็อปปิ้ง 50%ในโคนเวเฟอร์กรุบกรอบ คอนเนตโต้แค่ฉีกก็ฉุดไม่อยู่ 20 บาทเท่านั้น
Honda e:HEV ขับได้ไกลด้วยน้ำมันถังเดียว เร่งแรงแซงได้ดั่งใจ ประหยัดได้ไม่ว่าจะเส้นทางไหน เลือกความมั่นใจพาคุณไปได้ไกลกว่า
7โมง8นาทีเรื่องนี้ของจังหวัดตากเนี่ยทำเอาหลายคนหัวใจสั่นสะ